ผมก็ ขึ้นไปนอนกับไอ้คนริมสุดเลย ไปนอนเนาะ
ที่ใกล้สุด
ครับนอนข้างๆมันน่ะ แล้วผมก็ดึงผ้าห่มมันดึงผ้าห่ม ดึงมาที่ผม ดึงแรงๆปุ๊บมันก็ตื่น ผมก็เฮ้ยทหารตำรวจมาเต็มหมดเลยชิบหายหนีแล้วมาตะโกนถ้าเราบอกเฮ้ยทหารตำรวจมาเดี๋ยวมันจำเสียงได้ว่าผมไม่ใช่พวกมัน
อ่า
ต้องพูดให้เสียงมันตกกระจายหน่อยเฮ้ยเร็วๆทหารตำรวจมาชิบหายเร็วๆมันก็ตกกระจายลุกกันพูดว่า จะคว้าปืนเขาจะวางกันเป็นระเบียบนะปืนจะวางหัวนอน
อ่า หัวเราะอ่ะ
หัวนอนที่เขานอนแค่ยาวๆกันแล้วจะปืนวางอ่ะ
ครับ
ผมปืนไม่ต้องเอาไปหนีเอาตัวรอดลงกะเหรี่ยงก่อนกะเหรี่ยงคือลงพม่ามันก็ลงเลยไม่มีใครถือปืนเลยลงหมดเลย
เออ
พอมันหนีหมด ไอ้โนดก็เข้ามา ไอ้โนดเข้ามาแหละ มันห่างกัน15 เมตร20 เมตรไอ้โนดก็ตามผมเข้ามา ไอ้โนด ดูดิไอ้สัตว์เดี๋ยวมันย้อนเข้ามาแย่เลย สักพักหนึ่ง ทหารถึงจะตามขึ้นมาไอ้สัตว์ขับรถขึ้นมาเลยไม่เดินครับขับรถขึ้นมาเลยมาแบบสบายเลยโอ้โห
ขับรถขึ้นมาเลย เอ้า ทำไมฮะเขา รู้ ว่ามันเคลียร์แล้วแล้วค่อยตามมา
เนี่ยสนิทกันเขาก็เสียนพลเอกทหารนะยังเจอกันเขาบอกว่าเขาเดินตามผมไม่ทันกูไม่เชื่อมึงเดินตามกูไม่ทันไอ้สัตว์กูค่อยๆแทงไปอย่างเงี้ยกว่ากูจะไปทีละคืบเนี่ย
เขาบอกว่าเดินตามไม่ทันเลยกลับไปเอารถดีกว่าอย่างเงี้ย
ไม่เขาแสดงว่าเขาหยุดตั้งแต่ตรงรถลงมาแล้วแล้วเขาไม่ยอมเดินตามเรา
3 ชั่วโมงนี้ไม่ได้ตามมาเลย
ไม่ตามเลย สาเหตุที่ไม่ตามหนึ่งเนี่ย เขาไม่อยากขึ้นไปจับทหารด้วยกัน
พวกนั้นคือทหารไทย
ท หารไทย
ที่เป็นฝ่ายที่
ที่ปฏิวัติไงตอนปฏิวัติแล้วไม่สำเร็จแล้วก็
ปฏิวัติ ครับต้องหนีไป
หัวหน้าท่านก็เป็นบุคคลที่เราเคารพนับถือ
ครับ
เป็นคนดังผมเอ่ยชื่อก็รู้จักทั้งประเทศนะแต่ว่าตัวท่านไม่ได้อยู่งั้นแต่เป็น
อ่า
ลูกน้องท่านลูกน้องสนิท
อ่า
ไปเบี้ยวท่านไง
ครับ
นะเขาก็ไม่กล้ากัน
ทหารก็ไม่อยากจับกันเอง
เขาไม่อยากจับกันเองมึงก็ไม่บอกกูไอ้เหี้ยกูจะได้ไม่ขึ้น ไอ้ห่าแล้วขึ้นไปคนเดียว โอ้โหปืนเต็มเลย
แล้วหมาล่ะฮะ
หมาก็
ก็กระเจิดกระเจิงไปด้วยกัน
ไม่หมานี่มีคนเอาอยู่คือหมาเนี่ยลูกน้องผมเนี่ยเขาเป็นคนเลี้ยงหมา
อ๋อ ครับ
เขาเป็นคนเลี้ยงหมาเขาก็เข้าใจหมา
อ๋อ
หมาก็ไม่ได้กัดเรานะ
ครับ
ไม่ได้กัดเรามันก็ <coughs> มันเลี้ยงหมา บ้วนน้ำลายใส่มือยื่นให้หมาหมาเลียมันก็คุยกับหมารู้เรื่องก็คุยภาษาหมารู้เรื่องอะ
อ่า ปืนเต็มเลย
อมเงินชิบหายเลย
เออ
อมปืนกัน ปืนอาก้าสวยๆ M16 สวยๆอะไรไอ้พวกนี้เลือกกันแหลกลานหมดผมรวมมาส่งได้ประมาณสัก30กระบอก
เออ
ส่งนะเอามาส่งของกลางเป็นของกลาง
แต่ว่าเป้าหมายของการบุกครั้งเนี้ยเพื่อจับทั้งคนและของ หรือเพื่ออะไรฮะ
เพื่อไล่ไอ้พวกนี้ไปให้พ้น
อ๋อเอาเป็นว่าให้พ้นไป
เขาจะได้ทำมาค้าขายเอามาถ้ามึงมาทำอีกก็โดนจับอีกนะ
ครับ อ่าฮะ เปิดทาง
มันจับไม่ได้อยู่แล้วมันไม่ได้เขตประเทศไทย
อืมครับ
มันเข้าไปในเมียนมา
ครับ
คดีนี้ก็ส่งฟ้องศาลศาลยกฟ้องนะ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะเหตุเกิดนอกเขตประเทศไทยนอกเขตประเทศไทย
อืม ครับ
แต่ปืนศาลก็ไม่คืนปืนก็ยึดอาก้า M16
ไอไอ
30กระบอก
ไอเนินเขาเนี่ยที่ไปตั้งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ในเขตเมียนมาหมด หรือว่าสันเขาเนี่ยเป็น
ถ้าความเห็นผมนะ
อ่า
มันยังไม่ได้แบ่งเขตแน่นอนยังไม่ได้ปักปันหลักเขตมันเป็นเขาแดน
อ๋อ ครับ เขาที่เป็นแดนเลยอ่าฮะ
เป็นเขาแดน มันสุดยอดเขาอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็คือยอดเลยว่าเป็น
สุดยอดเขาอย่างเงี้ยมันเหมือนกับทางช้างเผือกไอ้ตรงเนินช้างเผือกที่ปีล็อกอ่ะ
ครับครับอ่าฮะอ่าฮะ
มันอยู่บนสันแดนไทยก็ไม่ใช่บอกของไทยพม่าก็ไม่ได้บอกของพม่าเพราะมีกะเหรี่ยงกันอยู่
อ่าอ่าอ่า ครับ
ก็บอกว่านี่เขาแดนนะเอายอดสันปันน้ำข้างบนเนี่ย
อ่าสันปันน้ำ
แต่อันนี่แม่งไปอยู่บนยอดสันปันน้ำเลยไง
อ่า ก็เลยไม่รู้ว่าของใคร
พอนึกภาพออกไม่รู้ว่าของใคร
อืม
ก็ ชี้เขตไม่ได้ศาลก็ยกฟ้อง ผู้ต้องหาก็หลุดไม่มีผู้ต้องหา
อืม
อาวุธก็ไม่ได้คืนนะเป็นอาวุธสงครามผิดกฎหมาย
ครับ
ศาลก็ยึดนะฮะมา
อืม
นี่คือ ที่บ้านห้วยน้ำขาว
ครับ
ที่เขาแดนบ้านห้วยน้ำขาว
ครับ
นะ และหลังจากนี้ก็ ตอนนั้นไอ้แดงโคกปีบไปอยู่เลยนะ
แต่เขาปิดเป็นมือปืนหรือเป็น
แดงโคกปีบนี่เขาเป็นนักเลงเป็นมือปืนทางภาคตะวันออกนะแต่ตอนแดงไปอยู่นี่ผมมารู้จักแดงนี่ตอนผมเป็นสารวัตรด่านมะขามเตี้ย
ครับ อ่า
เอาเรื่อง ก่อนหน้าไอ้แดงก่อนดีกว่า
ครับ
ไอ้แดงนี่มันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องปางไม้นี่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ ผมก็อยู่ก็ทำงานที่สภ.เมืองกาญในฐานะหัวหน้าสายสืบ
ครับ
นะครับ ทำงานอยู่จนปี คิดว่าได้เป็นสารวัตรนะ เพราะอาวุโสแล้วเป็นร้อยตำรวจเอกอาวุโสแล้ว
อืม ครับ ครับ
ปี31อ่ะเขาก็เปิดสารวัตรตำบล
ครับ
คือระดับตำบลเขายกฐานะขึ้นเป็นสารวัตรหัวหน้าสถานี โอ้ยยังไงกูก็ได้เป็นแน่ เพราะว่าอาวุโสแล้ว
ฮะ
อาวุโสแล้ว28 ร้อยเอก28 29 30 31 4 ปีก็น่าจะพอได้เหรอวะ
ครับ
ก็ไม่ได้
อืม
เขาก็ดองไง
นั่นคือมาอยู่การกี่ปีนะ
อยู่การ31
ครับ
32 33ถึงผมถึงจะได้เป็นสารวัตรนะ
อ่าแต่ว่าตอนปี32เนี่ยคิดว่าที่
เป็น 33
อาเล่าเนี่ยคือว่าคิดว่าน่าจะได้ละ33
31นี่น่าจะได้แล้ว
อ๋อ
เพราะมันไล่อาวุโสมามันถึงผมแล้วอะ
ครับ
มันถึงผมแล้วสารวัตรตำบลเขาตั้งกันเป็นกันชิบหายไว้ป่วงไปหมดแล้ว
ฮะฮะ
กูก็ได้กับเขาบ้างแล้ววะเพราะผลงานดี
อ่ากดไม่ได้
ผล ไม่ได้ ก็โดนดองมาปี32ก็ไม่ได้
ครับ
32เขาแต่งตั้งก็ไม่ได้พอปี33ไอ้สมพงษ์ทองใบรุ่นน้องเขานรตนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น 34เอ้ยเขารุ่นน้องเราอ่ะผมก็ประมาณเทียบรุ่น31 32ไอ้สมพงษ์ยังได้เลยกูทำไมไม่ได้ว่าอยู่โรงพักเดียวกันคนอื่นเขาได้หมดมองซ้ายมองขวาเขาได้เป็นสารวัตรกันหมด
อืม ครับ ครับ
ผมก็ไม่ได้
ครับ
ผมก็เลยขับรถเลยโมโห มาที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งตรงถนนวิภาวดี <coughs> มาพบท่านพลตำรวจโทสนั่นตู้จินดา
ฮะ
ท่านเป็นผู้บัญชาการท่านสนั่นนี่เป็นคนดีมากเป็นคนเถนตรง ก็หิ้วของฝากมาอะไรมานะเขาก็คิดว่าผมเป็นพวกส่งเสบียงแผนกส่งเสบียงนะ พวกทำหน้าห้องเขากำลังทำคำสั่งกันวุ่นวายนะ แล้วผมรู้จักกับท่านพร้อมนิคมภักดีพลตำรวจตรีพร้อมนิคมภักดีที่เป็นรองผู้บัญชาการ
ครับ
ก็มาพบท่านสนั่นขอพบ ว่าท่านครับผมร้อยตำรวจเอกเรวัช กลิ่นเกษรครับ ผมมาเรียนถามท่านว่าทำไม คำสั่งออกแล้วผมถึงไม่ได้เป็นสารวัตรกับเขา
อ่า อ่า
ท่านก็บอกเฮ้ยฮะตำแหน่งมันมีน้อยมันต้องรออาวุโสบอกผมอาวุโสสูงสุดแล้วครับ โรงพักผมเนี่ยมันอาวุโสน้อยกว่าผมก็ไม่ได้ผมจบปริญญาโทเขาจบปริญญาตรี
อ่า อ่าฮะ
ผมก็ไม่เคยมีความผิดอะไรไม่เคยโดนตั้งกรรมการ คุณนี่มากเรื่องไอ้ฮามันต้องรอก่อน ผมก็บอกขอบคุณครับผมคิดว่าท่านมีคุณธรรมผมเลยมาหา ผมก็กลับ ท่านก็โกรธมานี่มานี่มานี่เรียกเด็กตามผมมา มากเรื่องเหลือเกินมึงนี่มันเหลืออีก5ตำแหน่งเนี่ยมึงจะเอาอะไรโอ้โห กูเอ้ยแต่ตำแหน่งดีๆไม่ได้เขาแล้วครับสารวัตรสืบสวปสวสอะไรไม่มีแล้ว
ฮะ
เหลือแต่สารวัตรงานสอบสวน
อืม
สารวัตรงานสอบสวนคือไอ้พวกธุรการน่ะ
นะฮะ
เหมือนดีกว่าอำนวยการหน่อยอำนวยการคือธุรการอย่างเดียวแต่นี่งานสอบสวนยังได้คุมสำนวนสอบสวน
ฮะ ครับ
และเขาแบ่งกองกำกับจากกาญจนบุรีแบ่งเป็นเขต1เขต2 เพิ่มผู้กำกับ
อืม ครับ
ผมก็ได้รับแต่งตั้ง บอกผมก็เลือกเมืองกาญแหละครับ
อ่า
เหลือตำแหน่งเดียวคือ สารวัตรงานสอบสวน ตำรวจภูธรเขต2อำเภอทองผาภูมิเอ้ยเอาวะเอาดีกว่าไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
แม่นใช่ไหม
อย่างน้อยก็ได้ขึ้นเป็นสารวัตรอ่า
ได้เป็นสารวัตรเป็นพันตรีแล้วเป็นพันตรีแล้ว
ครับ
พอไปไม่มีที่ทำงาน
อืม
ต้องไปหาเช่าห้องแถวเขา
คือไม่มีสอนอไม่มี
ห้องแถว ไม่มีแต่เขาเพิ่งตั้งกองกลับใหม่
ตั้งใหม่เลย
เขาตั้งกองกลับใหม่
สมัยนี้ยังว่างอยู่
แล้วคือเป็นตำรวจคนเดียวในพื้นที่ด้วย
ไม่มีผู้กำกับแล้วเขาตั้งผู้กำกับไปแล้ว
แล้วผู้กำกับทำงานที่ไหนฮะ
ผู้กำกับทักแก้วเดชดำรงผู้กำกับทักแก้วก็นอนโรงแรมไปก่อนมาเนี่ยนะ
คือเป็นตำรวจที่ไม่มีที่ทำงานนะฮะ
ไม่ยังไม่มี
ไปหาที่เอา
ไปหาที่เอา ไปหาที่เอาก็เลยเอาก็นายเอาไงดีครับเนี่ยท่านผู้กำกับทักแก้วนะมีรองผู้กำกับด้วยท่านรอง
มีอยู่กี่คนนะฮะตอนนั้นที่อาไปถึง
วิสาร ก็มี ครบแล้วเขาแบ่งกำลังไปที่กองกับเขาจะแบ่งกำลังไปก็จะมีผู้กำกับรองผู้กำกับ
ครับ
และสารวัตรงานสอบสวนสารวัตรธุรการ
อ่า
อะไรเงี้ย
หกเจ็ดคน
มีโครงข้างบนเนี่ยประมาณ10กว่าคน
ครับ
ไม่เกิน20คน
แต่ว่านั่งคุยกันตามร้านกาแฟตามโรงแรม
ก็ไปยังไม่มีที่ ไม่มีที่ทำงานก็เลยไปเช่าห้องแถวเขา3ห้องห้องแถวไม้อะทะลุห้องแถว
ฮะ
แล้วก็ยืมโต๊ะนักเรียนไปตั้งก่อนมา
แต่วันนี้เอางบหลวงเช่าใช่ไหมฮะหรือว่า
งบหลวงเช่า
ไม่ได้ออกตังค์เองใช่ไหม
งบหลวงเช่าไม่ได้ออกตังเอง ไปปุ๊บก็ไปได้ที่ ห้องแถวเลยโรงพักทองพระภูมิมาหน่อยอ่ะเช่าอยู่
ครับ
3-4 ห้องติดกันมั้งเป็นที่ทำงาน
ฮะ
นะฮะ ผมก็ต้องหาบ้านเช่า พอไปปุ๊บมันก็ไม่มีเลย ทองผาภูมิคือฝน8แดด4ฝนจะตก 8เดือน
อ่าอ่า ฮะ
แดดออก4เดือน
ฮะ
นะฮะ ไปหาบ้านเช่าได้บ้านเช่าในตลาด ได้บ้านเช่าในตลาดก็ มี ไอ้ ยุงจะชุมมากนะ
อืม
ยุงชุมมาก ติดมุ้งลงมุ้งลวดต้องไปซื้อมุ้งลวดมาติดไง ติดมุ้งลวดได้เรียบร้อยเขาไปอยู่ได้เกือบเดือนนะ
ครับ
เกือบเดือน ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมี โจรมอญเนี่ย
อ่าฮะ
คนมอญเนี่ยมันไปปล้นคนมอญด้วยกันปล้นแล้วก็ฆ่าเพื่อเอานาค50 สตางค์
อืม
นาค50 สตางค์มันฆ่าเลย มันโหดร้าย ใครใส่ทองใส่สร้อยไม่ได้
ทอง ทองผาภูมินี่ใกล้กับสังขละไหมฮะ
ใช่ใกล้ถึงสังขะแล้วอีก60 กิโลก็ถึงสังขะแล้วและทองผาภูมิก็มีที่ปีล็อกเนี่ยก็ติดชายแดนติดชายแดนเป็นแนวติดชายแดนหมดนะฮะและเลยไปทางโน้นก็สังขะเจดีย์3องค์
อ่า อ๋อ อ่า อ่าฮะ ครับ ครับก็คือเป็นพื้นที่ของแบบพวกมอญอยู่เยอะคนมอญอยู่
นะครับ ก็จะเป็นคนมอญคนกะเหรี่ยงอะไรก็อยู่เยอะเพราะมันเป็นเมืองมอญเมืองกะเหรี่ยงเก่าไง
อ่า ครับ
นะ <coughs> พอไปอยู่มันก็ปล้นอย่างเงี้ยผมก็ไปกับจ่าชูเนี่ย
อืม ครับ
ไปกับจ่าชูไปตามคนร้าย มันเดินไกลไอ้ชูนี่เดินเก่งกว่าผม
จ่าชูนี่เป็นลูกน้องใหม่
จ่าชูเป็นลูกน้องมันเป็นตำรวจทองผาภูมิ
อ๋อ
ผมเป็นสารวัตรที่กองกับ
ครับ
แต่ไอ้ชูนี่เขามาสู่ฮกผม
ฮะ
รู้จักกันสนิทกันก่อนนะฮะมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ก็อยู่
แก๊งห้าหกคนเดิมไอ้อะไรโจบ้าอะไรอะไรพวกนั้นไม่มีแล้วไม่มาละอยู่ที่เดิมไป
ไม่ใช่ไอ้พวกนั้ นอยู่ที่เดิมอยู่ที่เมือง
อ่า อันนี้ลูกน้องเซตใหม่ละ
อันนี้ลูกน้องเซตใหม่แล้วไอ้ชูนี่เก่ง
ครับ
ไอ้ชูนี่เก่ง เก่ง คือปืนคอ81เนี่ย ก็เหลี่ยงยิงไม่เป็นนะไอ้ชูต้องไปสอนยิงนะ
อ่า
คอ60คอ81เนี่ยมันเป็นตำรวจที่เหนือตำรวจ
ครับ
เก่ง พม่าลบกับกะเหลี่ยงเนี่ย กะเหลี่ยงยิงปืนคอเนี่ยบางทีมันตั้งดินไม่ดียิงเข้าไปแม่งแทบจะลงตัวเองเนี่ยไอชูต้องไปปรับทิศให้อะไรให้
อ่าอ่าอ่า
เราจ้างมันยิงนัดละ500นะ
โอ้โห
ไอชูนี่เก่ง เก่งฮะ
ปืนคอนี่คือเป็นลักษณะคล้ายๆแบบ
ปืนคอไง
ปืนแบบ
ที่ตั้งเป็นท่อเหล็กนะตั้งมาจะมีฐานตั้ง
อ่าก็ยิงลงไปตุ้มอย่างเงี้ยฮะแบบ
แล้วเวลาใส่เข้ามาป๊อกมันก็ปุ้งเข้าไปได้5
อ่า
กิโล7 กิโลอะไรเงี้ย
อ๋อ ฮะ
ตอนนี้ถ้าตั้งไม่ดีตั้งชันไปเงี้ย หรือพอกระแทกปักไปดินยุบเข้าไปมันก็จะขึ้นตรงๆแล้วหล่นตัวเองอะไรมาเงี้ย
วิ่งกันตาย
ครับไม่นั้นก็ยิงไปมันตั้ง
อ่า
พิกัด
ครับ
คือมันต้องมีหลัก ในการยิงไอชูนี่จะเก่ง
ครับ
ไอชูก็ไปจับมอนคนร้ายเนี่ย
ครับ
<coughs> คนร้ายที่มีปืนอาก้าด้วยนะมันไปฆ่าเขาเนี่ยไอชูไปตามจับได้ ไอชูเข้าไปล่วงหน้าผม ไอชูไปไอสุกิจคนหนึ่งแล้วก็มีเราเขามีลูกน้องเป็นมอน
อืม
เป็นกะเหลี่ยงด้วยถือปืนลูกซองยาว
ครับ
ไปล้อมจับ ปรากฏว่าคนร้ายนะ พอตำรวจไปถึงเนี่ย ก็จะชาร์จเข้าไปเพื่อจะจับมันโดดบ้านหนี
อืม
ไอ้ลูกน้องเราที่ไปด้วยว่าจ้าจ้ามันโดดมันไทนี้เร็วมาอย่างเงี้ยนะคือ เราจะบุกขึ้นหน้าบ้านมันเสือกพังข้างฝาบ้านออกข้างหลัง
อ่า
ไอ้ลูกน้องเราที่ถือปืนลูกซองเนี่ย เฝ้าอยู่
ที่ข้างหลัง
ข้างหลังเฝ้าอยู่ข้างหลังนะเฝ้าอยู่ข้างหลัง
อ่า
ตำรวจบุกขึ้นข้างหน้าจ่าชูไอ้กิจเนี่ยขึ้นข้างหน้า
ครับ
ขึ้นปุ๊บมันโดดลงข้างหลัง ไอ้นี่เห็นเนี่ยเรียกจ้าจ้ามันโดด
อืม
ข้างหลังแล้วมาเนี่ย ยิง ตะโกนยิงไอ้นี่ยิงเลยมันเป็นพรานล่าสัตว์อยู่แล้วยิงปุ้มคนร้ายตายคาปืนอาก้าเลย
อืม
ผมไปที่หลังนะเหตุมันเกิดก่อนแหละไอ้นี่ตายแหละ
ครับ
ไอ้ชูบอกสวัสดิ์ วิสามันได้แล้วก็บอกไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่รอยปืนไอM16 SK มันปืนลูกซองก็
เออ
เป็นว่าผมยิงอย่าได้วิสามัน
อ่าอ่า
ก็แจ้งไอ้ชูเกียรตินักเรียนในร้อยรุ่น35ไอ้ชูเกียรติมาดูที่เกิดเหตุหน่อย เพราะว่ามันเป็นเรื่องวิสามัน
ครับ
ไอ้ชูมันจะได้ขอเงินเพิ่มพิเศษสำหรับการปราบปรามผู้กระทำความผิดได้
อ่า
ไอ้ชูเกียรติเข้ามานะ เข้าน้ำมันราดเผาบ้านเลย
เอ้า
คนร้ายก็ตายไปแล้วเป็นมอญพูด สอบใครก็ไม่รู้เรื่อง
อ่า
ผู้เสียหายก็ตายไปแล้วเพราะนั้นคดีนี้จบสั่งไม่ฟ้องเผาเลย
เอ้า
จบง่ายๆเงี้ยไอ้ชูเกียรติยังไม่ตายเนี่ยจริงเปล่าหรอ บอกเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ ในป่าในเขา
อืม
ในป่าในเขามึงฆ่าเขามึงก็โดนฆ่ามันก็เผากันไป
อ่า
หมด
อืม
คดีแบบนี้จะเยอะ
ครับ
บางทีไปเจอคนตายกลางป่าไปดูแล้วไม่รู้จะสืบว่าคนตายเป็นใครอะไรก็เก็บกระดูกเผาไป
อืม
มาเพราะฉะนั้นต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ในสังคมบ้านป่าเมืองเถื่อน
อ๋อ
นะครับ ผมไปอยู่เดือนหนึ่งเกือบครบเดือน
ครับ
ติดมุ้งลวดเสร็จอะไรเสร็จ ท่านผู้กำกับทักแก้วเรียกไป ว่ามันมีกองกำลัง เข้าไปอยู่ที่แม่น้ำน้อย
อืม
แม่น้ำน้อยเนี่ยคือถ้าเข้ามา จากเมืองกาญจะมาทองผาภูมิเนี่ย จะไปตรงแยกก่อนถึงทองผาภูมิจะแยกซ้ายไปเขาเรียกพุทองหม่องกะลา
ครับ
บ้านพุทอง และบ้านหม่องกะลาแล้วแทงซ้ายเข้าไปก็จะเข้าแม่น้ำน้อยแม่น้ำน้อยที่ไหลมาจากเขื่อนเขาแหลม
อ่า อ่า
เป็นเขตอุทยาน แห่งชาติ เวลานี้นะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยเนี่ย มันก็มีคนเนี่ยเข้าไปถางไร่เนี่ยไปถางป่าเนี่ยประมาณ 5,000 ไร่
5,000 ไร่
5,000 ไร่ เพื่อยึดที่
อ่า
จะทำปลูกอะไรต่ออะไรกันอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็มีชาวบ้านมาแจ้งว่าพ่อไอ้แขกเนี่ย ตรงตู้ยามลิ่นถิ่นเนี่ย ไอ้แขกเนี่ย มันเข้าไปถางที่ที่นี่
ครับ
แล้วก็โดนฆ่าตายหาศพไม่เจอก็มาแจ้งจ่าชูก่อน
อ่า
ไอ้ชูก็มาบอก ร้อยเวร
ครับ
ร้อยเวรก็ไม่เข้าไปตรวจที่เกิดเหตุเพราะว่าเข้าไปมันอันตรายตรงจุดนั้นเขาบอกว่าเป็นเขตสีชมพูคำว่าสีแดงสีชมพูคือถ้าสีแดงเนี่ยคือผกค.มีอิทธิพลเต็มที่
อืม อ่า อ่าฮะ
แต่ถ้าสีชมพูเนี่ย มีมวลชนกองกำลังติดอาวุธของผอค.อยู่ตรงนั้น ทั้งตชด.ทั้งทหารทั้งตำรวจไม่มีใครเข้าไปตรงแม่น้ำน้อย
อันไหนน่ากลัวกว่า แดงน่ากลัวกว่า
สีแดงน่ากลัวสีแดงนี่ปะทะกันด้วยกำลังอาวุธแหละ
อืม
แต่สีชมพูนี่คือเขตอิทธิพลเขาแต่ว่า
อ่า
ตำรวจจะไม่เข้าไปเข้าไปแล้วจะอันตรายจะโดนโจมตีจะดักยิงดักอะไร
ครับ ครับ
ท่านผู้กำกับทักแก้วก็ให้ผมเนี่ย เอากำลังไป
ตอนนั้นมีออฟฟิศยังครับ
มีก็เช่าห้องแถวอยู่นะเช่าห้องแถวเพิ่งเช่าห้องแถวได้เดือนนึงเช่าห้องแถวได้เดือนนึงนะฮะ
ก็ยังอยู่ที่นั่นแหละอันนั้นแหละห้องแถวแหละ
แล้วก็ ผมมาขอกำลังตำรวจภูธร
ครับ
คือทองผาภูมิเขาจะมีสารวัตรคนหนึ่งพันตำรวจตรีเป็นหัวหน้ามีกำลังประมาณ
ฮะ
50-60 คนก็ไปขอกำลังเขาบอกเฮ้ยไอ้ห่ามันเรื่องความมั่นคง
อืม
มันเรื่องของทหารเขาภูธรอย่าไปยุ่ง
อ่า อ่า
ก็บอกมันไม่ยุ่งได้ไงในเมื่อมันฆ่าคนตายแล้วเราจะต้องไปจับคนร้ายต้องไปหาศพ
ครับ
มันเป็นเรื่องของภูธร
อ่าไอ้แขกนี่คือคนที่ถูกฆ่า
ไอ้แขกเนี่ยมันเป็นชาวบ้านพ่อมันก็เป็นผู้เสียหายมาแจ้งความอยู่เนี่ย
อืม ครับ
ว่าลูกเขาถูกฆ่า
ครับ
แต่ไม่รู้ว่าศพอยู่ตรงไหน
อ่า
ก็
ขอกำลัง
มันมีเหตุประกอบด้วย คือท่านผู้ใหญ่ชัยเนี่ยพ่อของสจ.ตูนเนี่ยเป็นน้อง เป็นญาติผู้น้องของผู้กำกับเนี่ย
ครับ
เข้าไปเอารถจี๊ปเอาพรรคพวกเข้าไปที่แม่น้ำน้อยจะไปจับที่จองที่กัน
อืม
จะไปจับที่จองที่ไอ้พวกหานี่เอาปืนอาก้ายิง
อ๋อ
ผู้ใหญ่ชัยทิ้งรถจี๊ปทิ้งปืนชิบหายไปป่วงหมดก็มาบอกท่านผู้กำกับท่าแก้วด้วย
อ่า อ่า
ประกอบกับพ่อไอ้แขกมาแจ้งจ่าชูด้วยไอ้ชูมาแจ้งร้อยเวรด้วย
ครับ อืมอืม
ผนวกกันแล้วกูไม่รู้เรื่องมาที่กูอีกแล้วมาเนี่ยเอ้ยเรวัตคุณเอากำลังเข้าไป เพราะท่านก็ไม่รู้จะใช้ใคร
ครับ
ก็มีนักรบก็มีอยู่คนเดียวคือเรวัต
ครับ
เราก็ ไปขอกำลังตชด.ดีกว่าเพราะตชด.อาวุธมันดีและเด็กมันกำลัง
อ๋อ ตอนแรกไปตำรวจภูธรภูธรไม่ให้
ภูธรไม่เอา
อ๋อก็เลยไปตชด
ก็เลยไปขอตชด. 100อะไร10135มั้ง
ซึ่งเขาอยู่ในพื้นที่นั้นอยู่แล้วนะ
เขาดูแลพื้นที่ทองผาภูมิไง
อ่า
ทองผาภูมิไง
ครับ
เราไปขอเขาก็ไม่เฮ้ยอย่าไปยุ่งไอ้น้อง เดี๋ยวก็ตายฟรี
อ่า
คือแกรุ่นพี่เราพันตำรวจโทแล้ว
ครับ
ชื่อพี่อะไรไม่ชันชัยหรืออะไรเป็นผบ.ร้อยอย่าไปยุ่งเดี๋ยวตายฟรีผมไม่ให้ลูกน้องผมไปหรอก
อ่า
นะ เราก็อะไรวะบ้านเมือง แต่มันมีตชด.คนคือไอ้10ตำรวจตรีสุกิจโคตุธาตอนนี้เป็นร้อยตำรวจโทจะเกษียณแล้ว
อ่า
มันลูกน้องไอ้ชูไปไหนก็ไปกับไอ้ชูก็ติดไปกับไอ้ชูบอกเดี๋ยวผมไปด้วยสารวัตร
อ่า
ก็มีกำลังแค่3คนเนี่ยนะ ไอ้กิจนี่เขามีปืนคอ60ปืนเครื่องยิงลูกระเบิดใส่ลูกใหญ่ๆไปเนี่ยป๊อกก็ป้องวิถีโค้งเวลายิงก็ป้องแล้วก็
อ่า
อืดครึมอย่างเงี้ย
อืม
ไอ้กิจมีลูกกี่นัด6 นัด
แล้วเนี่ยคุณกิตเนี่ยเขาไม่ถือว่าเขาอะไรนะขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาเขาเหรอ
โอ้ยมันเป็นตชด.ที่ผู้บังคับบัญชาบังคับไม่ได้ <laughs> มันก็ไปมันเรื่อยตามอารมณ์มันอะมาเนี่ยเมากันองร้อยอะไรมาเนี่ยนะแต่มันมาอยู่กับไอ้ชูไอ้ชูเลี้ยงเหล้าตลอดเนี่ยไอ้กิจเมาตลอดเนี่ยไอ้ชูก็มีลูกน้อง
อ่า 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 ครับ
ภูธรก็ไม่เอากับไอ้ชู
อ่า
ก็มีไอ้กิจเป็นลูกน้องคนหนึ่งแล้วก็มีมอนกับกะเหลี่ยงเป็นลูกน้องอีก2 คนอย่างเงี้ย เราบอกชูเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เข้าไปดูก่อนไปพิสูจน์ทราบก่อนว่ามันใครเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเรื่องมารายงานผู้กำกับ ถ้าภูธรไม่ไปตชด.ไม่ไปเดี๋ยวกูไปขอกำลังพลเก้าทหาร
อืม
เข้ามาเพราะเขามีฮอด้วยอะไรด้วย
ครับ
เผื่อไปปะทะกันจะได้เอาฮอมาเสริมมาอะไรได้
อ่า
วางให้มันเป็นรูปแบบรูปหลักการก่อน ก็เข้าไป เราก็เลย เข้าไปตรวจสอบก่อน ตรวจสอบก็มีญาติไอ้แขกอ่ะเป็นนำทางคนหนึ่งเพราะไอ้แขกมันเข้าไปทำไร่ตรงนั้นเนี่ยแล้วไปโดนฆ่า
อ่า อ่าฮะ ครับ ลักษณะพื้นที่เป็นไงฮะที่เข้าไปตรวจสอบ
พื้นที่เป็นป่าฮะเป็นป่าเวลาเข้าไปก็ต้องข้ามห้วยเป็นห้วยเอารถข้ามไม่ได้หรอกข้ามห้วยไปข้ามห้วยไปอย่างเงี้ยนะพอเข้าไปข้างในก็เป็นคลองกว้างเป็นเวิ้งเป็นหุบเขา
อ่า ครับ
มันก็ถางเตียนกันเข้าไปหมดอ่ะ
อ๋อ
นะฮะ และ
แต่ว่าเป็น ถางพวกป่าแล้วก็คือเพื่อที่จะทำอะไรฮะเขาถางเพื่อทำไร่
ทำไร่ยึดครองพื้นที่เวลาถางเขาถางอย่างนี้นะ พอลอยกระทงเสร็จเนี่ยเขาจะโค่นเลย
ครับ
ใช้เลื่อยยนต์เนี่ยโค่นต้นไม้ใหญ่ๆโค่นต้นไม้ใหญ่ๆถ้าเป็นไผ่เขาก็ฟันแล้วก็ล้ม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 เข้าไว้ลอยกระทงเสร็จจะเริ่มโค่น
อืมอืม ครับ ฮะ
พอกุมภามีนากุมภาเนี่ยจะเผา
อ่าฮะ
ไฟมันก็จะ ล่อไปเตียนหมดก็จะเหลือแต่ไม้ใหญ่ๆที่ล้มละเกะละกะอะไรเงี้ยที่ยังเผาไม่ได้นะ
ครับครับ เขาจะปลูกอะไรกันฮะ
ก็ปลูกมันปลูกข้าวโพดไปอะไรไปยึดพื้นที่ไงจองพื้นที่แข่งกันใครทำเตียนก่อนถือว่าคนนั้นเป็นเจ้าของนะ
อืม ครับ อืมอืม ซึ่งตอนนั้นมันเป็นที่ตรงนั้นนะมาสมัยนั้นนะคือมันเป็นยังเป็นที่ที่แบบว่า
ป่าสงวน
โอเคสงวนเลยป่าสงวนเลย
ป่าสงวนนะ
อ้าวแล้ว ก็ผิดแน่ๆอยู่แล้ว
ก็ผิดนะเขาไม่ค่อยจับกันแล้วครับก็ถางกันได้ถางกันเอา
ก็ไปจับจอง อ๋อ อ่า
ก็ขายสิทธิ์กันเอาของผมเนี่ยตรงนี้นะขายสิทธิ์ไร่ละ
อ่า โอ้ขายสิทธิ์ด้วย
2,000
โอ้
ไร่ละ 2,000 บาท
ทั้งที่เป็นป่าสงวนแต่ขายได้ด้วยเพราะมันไม่มีใครไปจับนั่นนะ
ใช่ ฮะก็ชี้เอามึงจะเอากี่ไร่100 ไร่ก็จาก
อ่าอ่า
ตรงนี้นะไปถึงตรงนี้นะ
ครับ
100 ไร่ก็จ่ายเงินมา 2,000ค่านักเลง
ครับ อ่า
คุมพื้นที่
ครับ
เองก็ต้องไปจ้างฟันไร่ละ150 บาท
ครับ
150 บาทฟันเสร็จเรียบร้อยก็เผา
อืม
เก็บซากก็อีก เก็บซากคำว่าเก็บซากที่มันยังเผาไม่หมดไม้ไผ่อะไรต่ออะไรเนี่ยเอามารวมกองกันเพื่อเผาอีกไร่150 ตก
ฮะ อ่า อืม
2,300 บาท
ครับ
แต่ไอชุดเสือดำเนี่ย เขาจอง 5,000 ไร่เลย
เออ
จอง 5,000 ไร่ก็เอาคนมากี่ครอบครัวก็ไม่รู้ไปตั้งกัน มันเหมือนปล่องภูเขาไฟอ่ะ มีก้อนหินตั้งอยู่เนี่ยมันก็มาอยู่กัน30 กว่าคน
เออ
30 กว่าคนอ่ะมีปืนอาก้ากัน
ครับ
เป็นพวกผอคอเก่าจากทางเพชรบูรณ์แตกมา
อ่าฮะ
<coughs> แตกมาจองที่จับที่ตรงนี้
เป้าหมายของเขาคืออะไรฮะ
เอาที่ดินไง
แล้วก็ทำกินทำอะไรของเขาไปมาอยู่ตรงนี้
เอาไว้ขายไงมึงจะเอาเปล่า
อ๋อมาขาย
จาก 2,000 กูก็ขายเป็น 5,000 แล้ว
อืม ครับ
10,000 แล้วอย่างเงี้ย
ทำให้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือมาถางเถิงอะไรให้เรียบร้อย
ถางให้เรียบร้อยก่อน
แล้วจะขาย
แล้วจะขาย ก็ รวยแล้ว
แสดงว่าชาวบ้านในพื้นที่เข้าไปก็โดนไอ้พวกนี้
อ่าอ่า
ไม่ถ้าคุณมาซื้อผมก็เอาผมขายให้ไร่จาก
เหมือนกัน
2,000 ก็เป็น 5,000 มึงจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
อ่า
มันก็เป็นเงินเป็นล้านหลายล้านแล้ว
อ่
ครับ
หลายล้านแล้วนะ
า
แต่ไอ้แขกนี่มันไม่ยอมเพราะมันมาถางก่อนไอ้พวกนี้ไอ้พวกนี้ก็เลยฆ่า
อ่า
ผู้ใหญ่ชัยจะเข้าไปเอามั่งก็เลยโดนยิง
อ่า
ออกมา พวกผม ก็เข้าไป
อ่าแต่เราไม่ได้ไปจะไปจับเรื่องว่าเป็นเขตป่าสงวนอะไรหรอกเราก็คือว่าเพียงแค่ว่าเขามาฆ่าคนในพื้นที่เรา
ครับ
ใช่จะไปจับไอ้พวกนี้จะไปตามหาศพไอ้แขก
อ่า ครับ
อ่า
แล้วก็จะไปจับไอ้พวกนี้มึงเป็นใครไอ้เหี้ยนี่ประเทศไทยมา
ครับ
อ่าอ่ามา
ตั้งกองกำลังอย่างนี้
เพราะมันคือกอง
อ่า
กำลังติดอาวุธใช่ไหมครับ
เป็นกองกำลังติดอาวุธนะเป็นกลุ่มผอค
ครับ ครับ ซึ่งคนไทยเนี่ยแหละ
คนไทยนี่แหละ
ครับ
พอเข้าไป ไปเจอพระ
อืม
องค์หนึ่ง พระเนี่ย ผมเหลืองเนี่ยนะแต่สบงจีวรเนี่ยแบบสกปรกไม่ค่อยได้ซักอ่ะ เหมือนกับแกอยู่ป่า
ครับ
เจอพระ ไอ้ อังสะที่ท่านใส่เนี่ย มันจะมีกระเป๋าเล็กๆงี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
มันพกปืนดาวแดงด้วยนะ
อ่า
พกปืนไอ้ โตกระแลบอะโต
เห็นเลยเดินมาเห็นปืนเลยเห็นเลย
เห็น ก็เห็นปืนเลยเพราะ
อ่า
ออกมาเอ้ยจะไปไหนกันคือผมเข้าไปเนี่ยผมไปชาวบ้าน
อ่า
แต่งตัวเป็นชาวบ้านไป
แต่งตัวงี้ไม่ได้นะต้องแต่งตัวไปซื้อเสื้อ
แถวนั้น <laughs> อ่า
แถวนะเสื้อตลาดทองผาภูมิตัวละ 100 กว่าบาทอะนะแล้วก็ใส่
อ่า
หมวกใส่หมวกก็ต้องเป็นหมวกสันสาน
ครับ
เป้ก็ไม่ได้นะเป้อย่างเราใช้เนี่ยมันเป้พวกในเมือง
อ่าอ่าอ่า
เป้ดีๆอย่างนี้ไม่ได้ ต้องใส่ถุงปุ๋ย
อ่า
ถุงปุ๋ย ที่
ต้องเก่าๆหน่อย
สีขาวๆอ่ะ
อืม
ก็ถอดปืน M16 ถอดเป็น2ท่อนใส่ไปในถุงปุ๋ย
อ่า
ผ้าขาวม้ามั่ง
ทำให้ดูเป็นคนในพื้นที่ที่สุด
เราก็ใส่อาวุธเต็ม
ทำเหมือนกับพวกพรานชาวบ้านไปเที่ยวป่า
อ่า
ครับ
แล้วก็ผ้าขาวม้ามัด เหมือนกับที่ชาวบ้านเขาใช้กันพอเข้าไปครับ
อ่าสามคน
ครับ
เข้าไป ผมเข้าไปก็มีผมจ่าชูจ่ากิจ
ครับ
นะไอ้คนนำทางมันแค่นำมาว่าเนี่ยไปอย่างเงี้ยแล้วแม่งก็กลับแล้ว
อ่าอ่า
มันไม่ไปด้วย
อ่าตอนนั้นประเมินว่าฝั่งนู้นมีกี่คนนะ
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้แต่เขาบอกว่าพวกมันเยอะ เยอะใช่ไหมพวกมันเยอะเราก็ไม่รู้ก็ไปดูก่อน
อ่าอ่า
ไปเจอพระบอกเอ้ยมาไหม
อ่า
มาไหมมาด่าเราอะ เราก็โอ้สวัสดีครับท่าน พวกผมมาเที่ยวป่ากัน เที่ยวป่าคือจะมาหายิงสัตว์ยิงอะไรอย่างเงี้ยยิงเก้งยิงกวางมั่ง มาไม่ได้กลับไปเดี๋ยวตายห่าพูดจากวนตีนมากเลยพระใช่แล้วพกปืนอยู่เงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ชักปืนนะ
พระใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็เข้าไปใกล้ๆไหว้ปุ๊บก็ ผมก็กระแทกคางเลยกระแทกคาง
กระแทกด้วยอะไรฮะ
กระแทกสันมือเนี่ยสันมือเนี่ย
อย่างนี้ อ่า ก็อะไรอย่างนี้นะ
พอเผลอก็ปึ้งหงายท้องไอ้ชูเตะเสยเข้าไปอีกนะไอ้ชูเตะอีกไอ้พระเหี้ยหล่นเข้าไปในห้วย พอหล่นห้วยไอ้ชูยิงเลย
เออ
ไอ้ชูกดได้ M16 เลยปักปักสองนัดถากกหูถากคอพระเลย มันโผล่ พอมันไปเนี่ยสบงมันเลิกเข้าไปเนี่ย ว่าพอพื้นเลย มามึงเป็นใครเนี่ยมาอยู่เนี่ย มันก็บอกมันมาอยู่กับพี่ดำเสือดำแม่น้ำน้อยเนี่ยเสือไอ้ดำเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
อยู่กับพี่ดำ มายึดที่กัน
ครับ
จองที่กัน และให้เนี่ยเป็นพระ
อ่า
มันเป็นพระจริงๆให้คอยดูต้นทาง
อ่า
เอ๊ะ
ถ้าดูต้นทางถ้ามีใครเข้ามาก็บอกเขาว่าอย่าเข้าไป
อ่า
เดี๋ยวจะอันตรายถ้าเขากลับ
อืม
ถ้าไม่เชื่อก็ให้นี่ยิงปืน
อ่า
อ๋อ
ส่ง
ทางโน้นจะได้ยิน
ก็เรียก
สัญญาณอืม
เสียง นะยิงปืน3 นัดปึ้งปึ้งปึ้ง3 นัด ทางโน้นจะได้รู้ตัวจะได้มาดักเล่นไอ้พวกเข้าไปเนี่ย
อ่า ครับ แต่ว่ามันอยู่กับพี่